はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis ครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวกิจกรรมส่งท้ายน้อง Popona กันเซียนหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะทำออกมาแล้วประกาศให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบก่อนที่จะจบตัวแคมเปญกันหรือเปล่านะคืออันนี้จะเป็นกิจกรรมแค่สัปดาห์เดียวเท่านั้นนะครับก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก มีนาคมไปจนถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า ซึ่งในช่วงเวลานี้จะมีการนำ Live Stage ของน้อง Popona เนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องขอเกริ่นถึงตัวน้อง Popona กันหน่อยแล้วนะสำหรับน้อง Popona นะครับจะเป็นตัวละครที่อยู่ในเกม Phantasy Star Idora แล้วก็ยังเป็น VTuber กันด้วยก็มีบทบาทในการโปรโมตตัวเกมซีรีส์ Phantasy Star เนี่ยกันมาโดยตลอดเลยแต่ว่าในวันที่สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบห้า น้องก็จะ grad หรือก็คือจบการศึกษากันแล้วนะครับซึ่งก่อนจะจบเนี่ยก็มีการไลฟ์ส่งท้ายแล้วก็จะมีการนำตัว Stage Live ที่อยู่ในเกมเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งทีเนี้ยมันก็จะมีการบอกตารางอยู่ที่หน้าเว็บไซต์หลักของตัวเกมนะครับซึ่งอันนี้ใครอยากรู้ว่าตาราง Live Stage เนี่ยมาตอนช่วงไหนก็สามารถไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์กันได้ซึ่งบอกไว้ก่อนว่าฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับ Global อาตารางจะไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็ลองไปเช็คกันดูว่าอ่าเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ Global ก็ไปดูที่เว็บฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ Global วันนี้มีตัว Stage Live เนี่ยมาช่วงเวลาไหนก็สามารถเข้าเกมมาดูกันในช่วงนั้นกันได้นะครับซึ่งการดู Stage Live เนี่ยก็เหมือนกับตัว Stage Live ปกติเลยก็คือเราจะได้รับตัว buff อ่ะสำหรับตัว buff ที่ว่านะครับก็คือเป็น buff ไตบูทที่จะเพิ่มทั้ง อี เอ็กซ์ พี เอ็ม เอส Center แล้วก็ระดับเนี่ยเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณสัก สอง ชั่วโมงด้วยกันซึ่งก็เป็น buff เหมือนกับ Live Stage แบบปกติทั่วไปแต่ว่าไฮไลท์เนี่ยที่ผมแบบไม่อยากจะให้พลาดช่วงนี้ไปนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัว Title หรือก็คือฉายา สำหรับฉายาที่ว่านี้นะครับจะอยู่ที่หัวข้อ Player อันแรกสุดเลยแล้วก็ลงมาข้างล่างจะเป็นหัวข้อย่อย Stage Light แล้วก็เป็นอันล่างสุดในตอนนี้กันเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวเงื่อนไขที่ว่าให้เราดู Stage Light ของน้อง Popona เนี่ยอย่างน้อยๆสักหนึ่งครั้งก็จะเป็นการผ่านเงื่อนไขนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยก็คือจะเป็นชื่อฉายาน้อง Popona แล้วก็แผ่นเพลงอีกสองเพลงก็คือเพลงมุเกนโนะกิเซคิกับแรดอบค่อยๆเวอร์ชั่นของน้อง Popona ซึ่งสองอันนี้เนี่ยมันเป็นสอง item ที่ค่อนข้างจะ limited แล้วมันซื้อขายไม่ได้นะครับสองแผ่นเพลงนี้ไม่สามารถซื้อขายกันได้แล้วก็ได้รับจากเงื่อนไขนี้เท่านั้นด้วยเพราะฉะนั้นหากว่าใครที่ยังไม่เคยฟัง Live Stage ของน้อง Popona เลยผมจะแนะนำว่า ให้รีบมาฟังในช่วงนี้ ซึ่งจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวเท่านั้น เพื่อที่จะผ่านเงื่อนไขนี้แล้วก็รับแผ่นเพลงเนี่ยไปให้กับตัวมาร์กนะครับอ่ะมาที่ตรงหัวข้อ Mark บี จี เอ็ม แล้วก็ใส่แผ่นเพลงเข้าไป แล้วเมื่อใส่ไปปุ๊บเราก็สามารถฟังเพลงของน้อง Popona กันได้ ซึ่งเพลงที่ว่านี้เนี่ยก็คือจะเป็นเพลงที่ดูกันในตัว Stage Live ได้เองนะครับ ก็เป็นสองเพลงที่เราก็สามารถเปิดฟังกันได้ตลอดเวลาต่อจากนี้ ซึ่งได้รับแค่จากในตัว title จากในฉายาเท่านั้นนะครับ ซึ่งจากการที่น้องกำลังจะจบการศึกษา แล้วตัว live stage ของ Popona เนี่ยเอาตามตรงนะ ตั้งแต่เล่นกันมาเนี่ยนานๆทีมันจะกลับมาสักครั้งหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าช่วงปีหนึ่งเนี่ยอาจจะมาแค่ครั้งเดียว แล้วจากการที่น้อง Popona เนี่ยกำลังจะจากไปแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีมาอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นหากว่าไม่อยากจะพลาดช่วงนี้ ก็เลยแนะนำว่าให้มาดู Stage Live ในช่วงสัปดาห์นี้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ตารางเวลาก็ไปเช็คที่หน้าเว็บไซต์กันได้เลยละนะ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่จะเป็น live stage ที่แบบว่ามันจะมีตัว title ฉายาเนี่ยได้รับแบบ limited กันอยู่ด้วย แล้วก็เรื่องถัดมาจะเป็นตัวคำ keyword อ่ะสำหรับคำ keyword นะครับ ก็คือถ้าหากว่าเราทำการพิมพ์คำ keyword ที่อ่าอะไรนะ ที่ในตรงช่องแชทของตัวเกมนะครับ เราจะได้รับของรางวัลกันด้วย ซึ่งถ้าเป็นฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ย ให้พิมพ์คำนี้เลยนะครับว่า Popona arigato แต่ว่าฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ global ให้พิมพ์คำว่า thank you Popona แบบติดกันเลยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าพิมพ์คำ keyword นี้ลงในช่องแชทของตัวเกมนะครับ เราจะได้รับไอเทมชุดนี้มา อ่ะ ก็มาที่ตรงแคมเปญไอเทมที่มีการแจกของ แล้วก็จะเป็นชิ้นนี้นะครับ Popona Keyword Present ก็คือเป็นคำ keyword ที่ถ้าหากว่าพิมพ์กันไปเมื่อกี้นี้ เราจะรับไอเทมตามนี้มานะครับ ก็คือจะเป็นการ์ดสแกนการ์ด scratch ที่เป็นของตัวการ์ดเกม Line Strike หนึ่งร้อย ใบ แล้วก็ Big Bang Scratch Silver Ticket อีก สาม ใบด้วยกันนะครับ อ่ะก็ทำการกดรับมา แล้วก็ทีนี้ตัวไอเทมก็จะเป็น สอง ตัวนี้นะครับ เริ่มจากตัว Line Strike ก็คือจะบัตรใบนี้ อ่ะก็คือเป็นบัตรที่เราสามารถใช้ในการสุ่มตัวการ์ดเกม Line Strike ได้ ส่วนอีกอันนึงก็คือจะเป็นตัวบัตรแบบไหนว่า อ่ะแบบใบนี้นะครับ จะเป็น Big Bang Scratch Silver Ticket ก็เป็นบัตรที่เราสามารถใช้ในการสุ่มตัวตู้กาชา Big Bang Scratch กันได้ อ่ะสำหรับใครที่หายไปนานอาจจะไม่ได้ตามข่าวนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันจะมีตู้ถาวรอันนึงที่จะเรียกกันว่า Big Bang Scratch Silver ซึ่งมันเป็นตู้กาชาที่ได้รับบัตรจากหลายอีเวนต์ ซึ่งอันนี้ก็ด้วย แล้วมันจะมีการสุ่มของนะครับ ตั้งแต่แต้ม เอส จี มี Beta Reactor จำนวน หนึ่ง สอง ห้า ชิ้น มีบัตร Augment Transfer เอ็น ดี ไม่ออก ซึ่งมันเป็นไอเทมที่ในเชิง gameplay แล้วก็ของค่อนข้างจะหรูพอสมควร ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นตู้ silver ที่อยู่ถาวรนะครับ ก็สามารถนำบัตรนั้นนะมาทำการสุ่มเปิดกันได้ และถ้าหากอยู่ในช่วงแบบเป็นอีเวนต์แบบหลักๆเลย มันจะมี Big Bang Scratch ที่เป็นแบบเวอร์ชันโกแบบสีทองที่จะมีของที่ดีกว่านี้ แต่ก็จะแบบเป็นการจำกัดระยะเวลานะครับ แต่บอกไว้ก่อนว่ามี Big Bang แบบนี้แบบเป็นตู้แบบเนี้ยอยู่กันในเกมกันแล้วนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นคลิปแบบสั้นๆที่อยากจะมาบอกก่อนว่า อ่า live stage ของ Popona เนี่ยมันไม่ใช่ live stage ที่มากันแบบตามปกติมันมาเฉพาะช่วงเวลาสำคัญเท่านั้นบวกกับว่าน้อง Popona เนี่ยกำลังจะจบการศึกษาด้วยก็เลยแนะนำว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะครับถ้าหากใครที่ยังไม่เคยดู live stage ของ Popona เลยแนะนำว่าให้ดูสักครั้งหนึ่งก่อนที่น้องจะจบการศึกษาด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับซึ่งนอกจากจะมี live stage แบบในเกมกันแล้วก็จะมีไลฟ์ส่งท้ายน้องกันด้วยก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน